สวัสดีครับ อะไรมากันเยอะแยะจังเลยเนาะ โอ้โห <coughs> เพียบเลยนะครับเพียบเลย ครับเพียบเลย เพียบเลยอะไรเนาะ อือหือ อะไรเนาะโอ้โห ขนมเต็มคันรถเลยนะครับ ขนมเต็มคันรถเลยนะครับผมอือหือ เพียบเลยนะครับเพียบเลย จะเอาไปขายที่ไหนเนาะนี่ จะไปขายไหนเนาะ สวัสดีครับไปส่งขนมที่ไหน <laughs> รถขายขนมแล้วครับ
เต็มเลยในแถบ
ปอ เราไปไหนนี่
แจกวันเด็ก
วันเด็กแล้วครับ สุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิปสักสามนาทีแล้วจะขึ้นไลฟ์สดให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเชิญจอดตรงข้างร้านก่อนได้ไหมครับผมเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์หน่อยจะไปไหนสองแม่ลูกเนี่ย
เราจะขึ้นไปทำมันนั้นต่อไหม
ทำอะไรกับข้าวครับ จะตั้งรออยู่นะครับผม โอ้โหเต็มคันรถเลยนะครับผมตอนนี้ เต็มคันรถเลยนะครับอือ เต็มคันรถเลย ยอดเลยนะครับยอดเลย มาถึงร้านกาแฟเรียบร้อยนะครับ ถึงร้านกาแฟกกอกเรียบร้อยนะครับ ตามไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อือ นี่นะครับของเตรียมแจกวันเด็กนะครับ ของเตรียมแจกวันเด็กหนึ่งคันรถเลย โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ เอาไปไหนบ้างครับ
ดูบินหน่อยไหมดูบินหน่อยไหม
บินเหรอครับ <laughs> ดูนะครับดูบิน
ดูบินไหม ดูยอดเงินด้วยมาดูยอดเงินให้ด้วยดูยอดเงินให้ด้วย
ยาวยิ่งกับหางว่าวนะครับ ดูยิ่งหางว่าวนะครับเท่าไหร่ครับ โอ้โหหกพันเจ็ดส่วนลดนะครับมีส่วนลดที่จริงเจ็ดพันเนาะ
หกพันเจ็ดนะคะ ไม่ใช่จ่ายไปเจ็ดพัน
จ่ายไปเจ็ดพัน นะครับผมหกพันกว่าบาทนะครับเกือบเจ็ดพัน
เพราะว่ามึงขี่จักรยานไปบ้านได้ไหม
นี่นะ ได้ครับแต่ใส่แมสก่อนนะครับคุณลูก โอ้โห เต็มคันรถเลย อันนี้ก็ น้องนิวนะครับ
อยู่หน้ารถยังแน่นอยู่เลยนะ
แน่นๆเลยไหนดูหน่อย น้องนิวดูหน่อย
พ่อเอากระเป๋านี้ไปด้วยเด้อจะไปเรียนออนไลน์
โอ้โห นะครับเต็มคันรถเลยนะครับนี่นะครับ บินยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ที่ไม่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ น้องนิวนะครับเป็นธุระให้ทุกอย่างเลยนะครับ เต็มคันรถรถคันนี้รถสายบุญจริงๆนะครับ ใช้มานี่สิบสามสิบสี่ปีสิบสี่ปีแล้วนะครับนี่ รถคันนี้นะครับ ใช้จนฝาครอบนี่หลุดนะครับเนาะ ใช้แบบ ขนทุกอย่างเลยนะครับ ขนแต่บุญขนแต่กุศลนะครับรถคันนี้ นะครับผมขนแต่บุญแต่กุศล จะปั่นไปแล้วลูกเดี๋ยวเอาของข้างหลังเอาให้พ่อก่อน นี่นะครับก็ ติดตามชมในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ